ทำไมอาจารย์ถึงไม่ต้องการใช้น้ำยาเร่งราก คืออาจารย์จะใช้น้ำยาเร่งใบแทน เนื่องจากว่าถ้าใบเขาออกปุ๊บเขาจะสั่งรากทำงานโดยอัตโนมัติครับ ที่บอกว่า เราต้องการเร่งรากไปเพื่ออะไร ถ้าใบเขาออกเนี่ยเขาจะสั่งโดยอัตโนมัติของเขาเองครับ อันนี้เนี่ยอันนี้มันอาจารย์แค่สิบวันครับ คือถ้าใส่น้ำยาเร่งราก รากเขาไม่โตขนาดนี้หรอกครับ แต่ของอาจารย์เนี่ยแค่สิบวันเนี่ยรากมันพร้อมจะผสมเขาเรียกอะไรพร้อมจะสะสมอาหารแล้วอ่ะดูใบคือใบสิบวันก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าใบออกอ่ะรากรากเขาจะโดนโดนกำหนดด้วยใบ ว่าต้องสั่งทำการออกรากโดยอัตโนมัติครับ
จากต้นพันธุ์ฟ้าประทานที่ได้ขนาดและได้อายุนะครับ ก็มีทำการคัดก่อนเนาะก่อนทำการ ปลูกนะครับ เพื่อสร้างผลผลิต นะครับลำต้น สมบูรณ์ปลอดโรคนะครับ แล้วก็ ความ ที่ต้องได้อายุ ในการทำพันธุ์นะฮะ อย่างน้อยก็ เจ็ดถึงแปด เดือนขึ้นไปนะครับ สำหรับมันฟ้าประทานนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะวันนี้เกษตรกล้วยมาพามาดู มันฟ้าประทานและวิธีการปลูกและการดูแลรักษาเทคนิคที่ไม่รับจากสูตรอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยๆ
เมื่อได้ต้นพันธุ์ที่เราคัดเลือกแล้วนะครับก็มาทำการพัก
พาท่านชม มาดูมาติดตามกันนะครับ
ต้นพันธุ์เพื่อทำการ อ่าเกิดคัดเลือกเพื่อจะเอามาทำพันธุ์ อ่าและปลูกในแปลงที่เราได้เตรียมนะครับ ต้นพันธุ์จะถูกพักไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ ไม่ให้ มีแดดแผดเผานะครับ ต้นพันธุ์ทำให้เกิดเกิดการสูญเสีย อ่า น้ำ สูญเสีย คุณภาพของน้องมันนะครับ จน อาอายุได้กำหนดนะครับ ที่เราต้องการที่ จะได้ตัดทำพันธุ์นะครับ โดยเราจะ พักต้นพันธุ์ระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะปลูกนะจะสังเกตได้ว่านะครับ น้องมันก็จะเริ่มมี การแตกยอดส่วนปลายของต้นพันธุ์ที่เราตัดพักไว้นะครับ ก่อนการทำปลูก ก่อนการที่มาปลูกนะครับ การตัดต้นพันธุ์ได้ตามขนาดที่ต้องการ นะครับ เพื่อ จะเอาไปใช้ในการปลูกให้เหมาะสมนะครับ ในการปลูก หาระบบน้ำหยดนะครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แล้ว ต้นพันธุ์ที่ตัดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการบ่มนะครับ ชุบเออนำมา ทำการชุบนะครับ น้ำหมัก เพื่อให้
เตรียมแร่ธาตุอาหารเก็บไว้ในท่อนพันธุ์นะครับแล้วชุบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับผม เราก็ได้ แร่ธาตุสารอาหารจากน้ำหมักที่เราแช่ในอ่างไว้เพื่อดูดซับนะครับไปใช้เลี้ยงน้องมันในช่วงที่เราจะ ทำการปลูกต่อไปนะครับผม หลังจากนั้นที่เราตัดชุบแช่เรามาบ่มใส่กระสอบ ทิ้งไว้นะครับแล้วเอาน้ำลดวันละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ คืนนะเราสังเกตเห็น น้องมันที่จะจะ ตัดเตรียมไว้ครับ มีการแตก แตก แตกตานะครับแตกตาใบนะครับนี่ครับเขียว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 นะครับพร้อม ในการปลูกแล้วนะครับตาใบก็เริ่มขึ้นนะครับอันนี้เราก็จะพร้อมในการเพาะปลูกในแปลงได้เลยอันนี้ได้สองอันนี้ได้สามคืนแล้วนะครับต้นมันก็จะถูก บ่มไว้นะครับสังเกตจะเห็นนะครับ ตาของน้องมันนั้นแตกกำลังเริ่มแตกออกมากำลังสวยเลยนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นการ กระบวนการบ่มชุบ แช่นะครับน้ำหมักและก็ ให้ได้อายุตามที่เหมาะสมแล้วเราก็จะไปปลูกกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์พรต ปัญญวรธรรม ครับ อ่า มันแปลงนี้เป็นมันฟ้าประทาน ผมปลูกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาครับวันนี้ คือ ยี่สิบเจ็ด มีนาวันนี้ก็วันที่ เก้า มีนา ก็ได้ สิบเอ็ด สิบสอง วันเนาะ ก็กำลังขึ้นโครงสร้างครับ ตอนนี้ก็เร่งให้ใส่ลีโอนาไดซ์แล้วก็ตัวยิปซัมเพื่อทำให้ดิน เพราะดินตรงนี้เป็นดินค่อนข้างจะอมด่าง เนื่องจากแล้วเราเราใช้น้ำบาดาลด้วย ฉะนั้นก็จะต้องเอาลีโอนาไดซ์ ลีโอนาไดซ์ก็คือฮิวมัสเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรด เสร็จแล้วก็ตัวยิปซัมเขาจะมีฤทธิ์เป็นกลาง คือในอินทรีย์วัตถุในดินมีเพียงพอ แต่ตัวที่จะปรับให้ค่า พี เอช อยู่ประมาณ หกจุดแปด ก็จะต้องใช้สองตัวนี้เป็นหลัก ผมก็เลยได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง วันนะ ก็เลยได้ถอนต้นมันให้เกษตรกรดูครับนี่ ว่ารากระบบรากของของมันของอาจารย์ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นมันท่อนที่หนึ่งทั้งหมดนะครับ ต้องแจ้งให้เกษตรกรเข้าใจหน่อย ว่าทำไมอาจารย์ถึงเน้นให้ใช้ต้นมันท่อนที่หนึ่งในการปลูก และทำไมต้อง อ่า น้ำหมักอาจารย์เนี่ยไม่ใช่น้ำหมักเร่งรากนะ อ่า ตัวน้ำหมักฮอร์โมนที่เกษตรกรใช้ไปเนี่ย แต่เป็นตัวน้ำหมักที่ทำการเร่งใบ เร่งใบให้งอกอย่างเงี้ย คือพอปลูกมันเสร็จปุ๊บอาจารย์ถึงให้ฉีดเลย ฉีดเพื่อเร่งใบให้เกิด พอใบเขาเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาใบเขาจะไปสั่งให้รากออก คือในน้ำยาเร่งอ่าน้ำยาที่เป็นฮอร์โมนอาจารย์จะไม่มีส่วนเร่งรากก็คืออาจารย์จะไม่ใช้ตระกูล B ทั้งหลายก็คือ บี หนึ่ง บี สอง ก็คือกลุ่มตระกูล B ก็จะเป็นกลุ่มเร่งรากนั่นแหละเอาง่ายๆคืออาจารย์จะไม่ใช้ แต่อาจารย์จะมาใช้เร่งใบแทน ถ้าเขามีใบเร็ว สิบวันเขามีใบเนี่ยเขาก็จะสั่งไปที่ระบบของเขาอยู่แล้วว่าเร่งรากได้เลย ดูที่รากขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นรากอวบๆใหญ่ๆไปเลย ก็คือเขาพร้อมที่จะสมสะสมอาหารอยู่แล้วเนี่ยสี่สิบห้าวันอาจารย์ก็เร่งสะสมอาหารได้เลย ก็คือเร่งระเบิดหัวได้เลยแต่อันนี้อาจารย์ถอนให้ดูเพื่อว่าเกษตรกรท่านใด ที่ยัง ปลูกมันหลายๆท่อน อยากจะมาปลูกมันท่อนเดียวเหมือนอาจารย์ที่ให้ไปในคลิปต่างๆ ว่าทำไมเราปลูกมันท่อนเดียวทำไมเราถึงกำหนดเป้าหมายในการผลิตของเราได้ คือตัวนี้ตัวสำคัญ ถ้าเกษตรกรกำหนดเป้าหมายการผลิตได้นั่นก็คือหมายความว่าเกษตรกรก็จะเพิ่มรายได้โดยอัตโนมัติครับอันนี้ตัวนี้เป็นมันฟ้าประทานทั้งหมดกับแปลงนี้ คือมันเพิ่งได้สิบกว่าวัน ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เกษตรกรดูเรื่อยๆว่ามันฟ้าประทานเนี่ยถ้าเราทำเข้าระบบจริงๆแล้วเนี่ย มันจะช่วยเรื่องการเพิ่มผลผลิตได้อย่างไรครับอันนี้ อ่ะ วันนี้ผมก็เลยมาถอนต้นมันให้ดูเนาะ ต้นมันผมปลูกได้วันนี้ก็ผมปลูกวันที่ยี่สิบ เจ็ดวันนี้วันที่สิบ ก็ได้สิบกว่าวันครับ ที่ผมเคยบอกว่าทำไมผมถึงไม่ต้องการใช้น้ำยาเร่งราก อันนี้ก็ก็ก็แจ้งกับ ทุกๆท่านเนาะทุกๆคนที่เข้ามาหาอาจารย์ แล้วก็มีการซื้อฮอร์โมนอะไรก็ดี ทำไมอาจารย์ถึงไม่ต้องการใช้น้ำยาเร่งราก คืออาจารย์จะใช้น้ำยาเร่งใบแทน เนื่องจากว่าถ้าใบเขาออกปุ๊บเขาจะสั่งรากทำงานโดยอัตโนมัติครับ ที่บอกว่า เราต้องการเร่งรากไปเพื่ออะไร ถ้าใบเขาออกเนี่ยเขาจะสั่งโดยอัตโนมัติของเขาเองครับอันนี้เนี่ยอันนี้มันอาจารย์แค่สิบวันครับ คือถ้าใส่น้ำยาเร่งราก รากเขาไม่โตขนาดนี้หรอกครับ แต่ของอาจารย์เนี่ยแค่สิบวันเนี่ยรากมันพร้อมจะผสมเขาเรียกอะไรพร้อมจะสะสมอาหารแล้วอ่ะดูใบคือใบสิบวันก็ประมาณนี้ครับคือถ้าใบออกอ่ะรากรากเขาจะโดนโดนกำหนดด้วยใบ ว่าต้องสั่งทำการออกรากโดยอัตโนมัติครับอันนี้อันนี้ก็คือถอนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านได้ดูว่า ไม่มีความจำเป็นหรอกครับที่จะไปใช้น้ำยาเร่งรากให้ใช้น้ำยาเร่งใบแทนเพราะว่าใบเนี่ยเป็นตัวสะสมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือถ้าใบเขาออกมาเร็วปุ๊บเขาก็สั่งระบบของเขาคือระบบสั่งงานไปที่ใบใบก็จะสั่งทุกอย่างออกมาเองครับอันนี้ก็แจ้ง เกี่ยวกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะว่าถ้าเราคัดท่อนพันธุ์ได้อันนี้เป็นมันท่อนที่หนึ่งนะคือแปลงนี้มันเป็นมันฟ้าประทานเป็นมันท่อนที่หนึ่งทั้งหมดครับอันนี้
ก็นี่แหละครับอย่างที่อาจารย์พูดไว้นะครับ มีน้ำหมัก อย่างที่อาจารย์ใช้อยู่มีสูตรหนึ่งที่เป็นการบำรุงใบก็คือสูตรบำรุงโครงสร้างนะครับ เอาไว้แช่ท่อนพันธุ์ ในการ แช่ท่อนพันธุ์เพื่อสะสมแร่ธาตุอาหารอย่างที่อาจารย์บอกบอกไว้เมื่อกี้เพื่อจะบำรุงทางใบ
ต้นจากที่ตัดแล้วนะ
แล้วใช้ฉีดพ่นฮะ
เราก็จะมาทำการ
ฉีดพ่น
บ่ม
ทางใบ
ชุบเอ่อทำการ
เมื่อมีการแตกใบนะครับตั้งแต่น้อง
ทำการชุบ อ่าน้ำ
มันอายุได้ห้าวันมีใบแล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้นะครับ
เพื่อ อ่า
เมื่อกี้
เตรียมแร่ธาตุอาหารเก็บไว้ในท่อนพันธุ์
อาจารย์ บอกว่าถ้าเราใช้ในการแช่ท่อนมันนะครับ
ประมาณ
อ่า
ยี่สิบถึงสามสิบนาที
นี่ครับเกษตรกรก็ได้ใช้ตามสูตรอาจารย์ก็คือ
เราก็จะ
เทไปครับมีที่วัดตวงครับ
แร่ธาตุสารอาหารจากน้ำหมักที่เราแช่
จะใช้หนึ่งร้อยซีซีครับ หนึ่งร้อยซีซีก็ประมาณนี้
ในอ่างไว้เพื่อดูดซับเอาไปใช้
ต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ
เลี้ยงน้องมันในช่วงที่เราจะ
ก็เทใส่ ถัง หรืออ่างกระมังนะ
ทำการปลูกต่อไป ครับผม
ที่มีน้ำตวงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยลิตรกับน้ำหมัก หลักหมื่นตรงนี้หนึ่งร้อยซีซีนะครับเทแล้วผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราได้ท่อนมันนะฮะอย่างที่เกษตรกล้วยดูให้ดูในช่วงแรกครับแล้วก็แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วทำการพักนะครับ พักและใส่กระสอบเพื่อไปทำการบ่มเป็นขั้นตอนต่อไป แล้ว ส่วนหนึ่งนี่ก็ยังใช้ต่อเนื่องตั้งแต่น้องมันห้าวันจะฉีดทุกห้าวันฉีดทุกสัปดาห์ฉีดทุกเจ็ดวันหรือสิบวันแล้วแต่ความพึงพอใจของผู้พี่น้องเกษตรที่ปลูกนะครับในการฉีดพ่นทางใบนะครับเราก็จะใช้ประมาณ นะครับห้าสิบซีซีอ่าอยู่ประมาณนี้เลย อ่าประมาณห้าสิบซีซีกับผสมน้ำในเป้ครับยี่สิบลิตรนะครับเป้ปูเอ้ยเป้ พ่นฮอร์โมนนะครับผสมน้ำยี่สิบลิตรอ่ากับห้าสิบซีซีในช่วงแรกที่น้องมันยังเล็กอยู่ช่วงอายุ อ่าห้าวันสิบวันสิบห้าวันสามสิบวันใครฉีดทุกห้าวันนะก็ใช้เพียงเท่านี้พอหลังจากที่ต้นมันโตขึ้นนะครับ อ่าสามสิบวันเราสามารถเพิ่มปริมาณครับจำนวนอัตราการใส่ก็เป็นเจ็ดสิบซีซีแปดสิบซีซีเก้าสิบซีซีหนึ่งร้อยซีซีอ่าแล้วเราสังเกตอาการของน้องมันที่ เราพ่นว่าตอบสนองและรับ อ่าสามารถรับอ่าปริมาณน้ำหมักหลักหมื่นและในการพ่นทุกครั้งนะครับเกษตรกล้วยก็ใส่สารจับใบนะครับเหมือนที่อาจารย์บอกเพื่อจะ ให้ประสิทธิภาพในการพ่นนะครับสูตรของอาจารย์พจน์นะครับจะพ่นในช่วงเวลาช่วงเย็นนะฮะก็คือแดดร่มลมตกนะครับกับน้ำหมักที่ผสมในเป้นะครับเป้นี้แล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้ง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เอาไปใช้ครับในน้ำหมักสูตรที่หนึ่งที่บำรุงทางใบนะฮะทางที่อาจารย์พจน์ได้คุยไว้เมื่อกี้ส่วนสูตรที่สองนะครับนะก็เริ่มฉีดเพื่อขยายหัวหลังจากขยายโครงสร้างต้นใบได้แล้ว เมื่อมันอายุ สี่สิบห้าวันหรือสองเดือนนะครับเราจะใช้สูตรที่สองก็คือเป็นสูตรที่ช่วยในการบำรุงแป้งขยายหัวนะครับฉีดพ่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะอันนี้จนถึง อ่า เก็บผลผลิตนะครับถ้าใครฉีดได้ก็จะดีนะครับ ก็สามารถน้องมันก็สามารถรับได้ธาตุอาหารทางใบหรืออาหารจานด่วนนั่นเอง วันนี้ก็มาบอกวิธีใช้ สูตรการใช้อัดเร่งใบมีประโยชน์ยังไงทำให้รากสวยงามแบบที่อาจารย์พจน์ได้คุยได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ เกษตรกล้วยก็มาแนะนำรายละเอียดตรงนี้ให้เข้า เอฟ ซี ทุกท่านนะที่สนใจในการปลูกมันใช้วิธีใช้ได้อย่างถูกต้องครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ในแปลงอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ
ก็มีทำการคัดก่อนเนาะก่อนทำการ ปลูกนะครับ เพื่อสร้างผลผลิต นะครับลำต้น สมบูรณ์ปลอดโรคนะครับ แล้วก็ ความ ที่ต้องได้อายุ ในการทำพันธุ์นะฮะ อย่างน้อยก็ เจ็ดถึงแปด เดือนขึ้นไปนะครับ